ข้อ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม ขอมอบเวลาให้กับผู้รับใช้ของพระเจ้านะคะ เรียนเชิญพี่พิมค่ะ
Merry Christmas นะคะพี่น้องทุกท่านนะคะขอพลังแห่งรักนะคะการเสด็จมาบังเกิดขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า เป็นคุณที่นำชีวิตของท่านนะคะเข้าสู่ความอุดมบริบูรณ์ของพระเจ้านะขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระเจ้าในวันนี้ให้เราที่จะ รับพระคำของพระเจ้าด้วยกันนะคะในกาลาเทียบทที่ห้าข้อที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม การอิจฉากัน การเมาเหล้า การเล่นเป็นพาลเกเร และการอื่นๆในทำนองนี้อีก ที่ข้าพเจ้าได้เตือนท่านมาก่อน บัดนี้ข้าพเจ้าขอเตือนท่านเหมือนกับที่เคยเตือนมาแล้วว่า คนที่ประพฤติเช่นนั้นจะไม่มีส่วน ในแผ่นดินของพระเจ้า ฝ่ายผลของพระวิญญาณนั้น คือความรัก ความปลาบปลื้มใจ สันติสุข ความอดกลั้นใจ ความปราณี ความดี ความสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนน้อม การรู้จักบังคับตน เรื่องอย่างนี้ไม่มีธรรมบัญญัติห้ามไว้เลย ให้เราอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระเจ้าพระบิดาพระองค์เจ้าข้าโปรดตรัส กับข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์เจ้าข้าด้วยความจริงแห่งพระวจนะ ของพระองค์ พระองค์เจ้าข้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่จะทะลุทะลวงจิตใจของเรา เบิกตาใจของเราให้เห็นความจริงแห่งอัศจรรย์แห่งพระวจนะของพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับพระคำของพระเจ้าตอนนี้สิ่งที่ โดนใจของพิมพ์สถิติใจของพิมพ์ก็ ในตอนนี้ก็คือคำว่า เตือนนะคะการตักเตือนนะคะคำเตือนที่มาจากผู้รับใช้ของพระเจ้า มาถึงผู้เชื่อนะคะ มาถึงผู้เชื่อ ก็คือ คำเตือนนั้นก็มาถึงชีวิตของเรานะคะแล้ววันนี้พิมพ์ให้หัวข้อว่าการตักเตือนเพื่อ ผลชีวิต จะได้รับพระพร นะคะ ประเด็นที่หนึ่งก็คือ ผลชีวิตตามงานของเนื้อหนังไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้า สองผลชีวิตตามพระวิญญาณ ก็คือแผ่นดินของพระเจ้า ในวงเล็บก็คือถูกต้องตามพระ ตามธรรมบัญญัติบรรลุพระประสงค์ของพระเจ้านะฮะ ขอบคุณพระเจ้าการที่เราเชื่อใน พระเยซูคริสต์เจ้า แล้วเราก็ได้รับชีวิตใหม่เป็นบุตรของพระเจ้าเป็นทายาทเป็นบุตรตามพระสัญญาได้รับพระคุณ ตามพระสัญญา ได้รับ ชีวิตที่ เหมือนกับ อาดัมก่อน นะคะก่อนที่เขาจะทำบาปนะคะชีวิตแห่งเสรีภาพนั้นได้กลับเข้ามาสู่ชีวิตของเราแล้วนะคะแล้วเมื่อเรามีชีวิตใหม่แล้ว นะเรามี โอกาสใหม่ในองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วพระคำของพระเจ้าตอนนี้นะคะแล้วก็หรือตอนที่ผ่านมานี้ในโดยเฉพาะในบทที่ห้านี้นะคะ มาถึงตรงนี้ก็คือ ตักเตือนเรานะคะย้ำคำว่าตักเตือนพระคำได้ตักเตือนอะไรนะคะก็ จากอ่า ก็ตักเตือนตรงที่ว่า อย่าให้เอาเสรีภาพของท่าน เป็นช่องทางปล่อยตัวตามเนื้อหนัง นะมันนั่น ให้เราที่จะรับใช้กันและกันด้วยความรักนะคะ แล้วก็เรามีชีวิตตามธรรมบัญญัติแล้วคือ รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองนะคะเราอย่ากัดและกินเนื้อกัน และกันอีกต่อไปนะคะแต่ระวังให้ดีนะคะเราจะย่อยยับนะคะถ้าเราใช้ชีวิตที่ผิดนะคะเพราะนั้นว่าจงดำเนินตามพระวิญญาณอย่าสนองความต้องการของเนื้อหนังใช่ไหมคะจริงๆข้อคัมภีร์ตรงเนี้ยนะคะคือว่าตักเตือนชีวิตของเรา ชีวิตใหม่ในองค์พระผู้เป็นเจ้าที่เราได้รับนั้น อย่างหนักแน่นนะคะเพราะว่า ชีวิตเก่านั้นนะคะเป็นการปรากฏนะคะของ อาอาดัมเก่านะคะเป็นชีวิตแห่งการตกต่ำนะคะ แล้วก็ชีวิตเก่านี้ก็ปรากฏเป็นจริงในเนื้อหนังในร่างกายของเรานะคะเป็นสิ่งที่ เสื่อมนะคะเป็นเนื้อหนังที่ชั่วร้ายนะคะแล้วก็พระคำ ของพระเจ้านั้นนะคะก็จึงตักเตือนชีวิตของเรานะคะการงานเนื้อหนังนั้นเป็นผลชีวิตที่ทำให้เราพลาดไปจากพระประสงค์ของพระเจ้านะคะขาดโอกาสขาดบำเหน็จขาดรางวัลไม่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้านะคะก็คือการไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้านะคะ ขอย้ำ หรือว่าขอเตือนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าไอ้การงานของเนื้อหนังนั้น มันน่ากลัวนะคะ แล้วก็มันเป็นสิ่งเลวร้ายนะคะอย่างการล่วงประเวณีการโสโครกการละมกการนับถือรูปเคารพ การถือวิทยาคม การเป็นศัตรูกันการวิวาทกันการริษยาการโกรธกันการใฝ่สูงการทุ่มเถียงกันการแตกก๊กกันการอิจฉาการเมาเหล้า และการเป็นพาลเกเร การอื่นๆในทำนองเหล่านี้นะคะเป็นชีวิตที่พลาดไปจากพระประสงค์ของพระเจ้าเป็นชีวิตที่พลาดไปจากน้ำพระทัยของพระเจ้านะคะพระคำของพระเจ้าตักเตือนเรานะคะ อย่าไปทำสิ่งเหล่านั้นอีกนะคะอย่าปล่อยตัวปล่อยชีวิตนะคะแล้วก็ผล ผลร้ายของการที่มีชีวิต แบบนี้นะคะพระคำของพระเจ้าในตอนนี้ก็บอกเราว่าเราไม่มีส่วน ในแผ่นดินของพระเจ้าเป็นมรดกนะคะ อาณาจักรของพระเจ้าเป็นมรดกนั้นก็คืออะไรก็คือการที่ ผู้เชื่อที่จะมีชัยชนะได้รับสุขนะคะ แห่งอาณาจักรของพระเจ้าที่จะมาถึงในอนาคตเป็นบำเหน็จ นะคะ และกรณีนี้นะคะไม่เหมือนกับ การได้รับความรอดของผู้เชื่อนะคะเราได้รับความรอดเมื่อเราตัดสินใจเชื่อในพระคริสต์แต่ส่วนนี้เป็นบำเหน็จที่เพิ่มเข้ามานอกเหนือจากความรอดนะคะ นะคะเมื่อเรานะคะว่า เมื่อเรา เอา ยังเอาเสรีภาพของเรานะคะ ไปตามเนื้อหนังนะคะไปสนองความต้องการของเนื้อหนังนะคะผลชีวิตของเรา ก็คือเราก็ไม่ได้มีส่วนนะคะใน แผ่นดินของพระเจ้าในอาณาจักรของพระเจ้านะคะไม่สามารถ ที่จะเข้ารับสุขในอาณาจักรของพระเจ้าได้เลยนะคะ แล้วและแน่นอนว่าพระคำของพระเจ้าก็ตักเตือนเรานะคะว่าจงดำเนินชีวิต ตามพระวิญญาณใช่ไหมคะ ว่า สิ่งที่เนื้อหนังกระทำนั้นนะคะเป็นเพียงพฤติกรรมที่ไม่มีชีวิตแต่สิ่งซึ่งบังเกิดจากพระวิญญาณนั้นเต็มไปด้วยผลแห่งชีวิตนะคะเนื้อหนังเป็นการปรากฏของอาดัมเก่าฉันใดพระวิญญาณก็เป็นการ แปลสภาพเป็นจริงของพระคริสต์นะคะในชีวิตของเรานะคะใน ร่างกายของเราในจิตใจของเราในการที่เราจะแสดงออกเป็นพยานให้กับชาวโลกได้มองเห็นว่าพระคริสต์คือทางออกพระคริสต์คือทางรอดนะคะ พระคริสต์ถูกยกขึ้นนะคะพระนามของพระองค์สูงขึ้นและนำคนให้มาถึงพระเจ้านะคะ พระคริสต์ดำเนินอยู่ในชีวิตของเราให้โลกได้เห็นนะคะมันนั้นว่าผลของพระวิญญาณนั้นคือลักษณะพิเศษของพระคริสต์นะคะอย่างในที่นี้ก็บอกเราถึงว่าความรักใช่ไหมคะเราก็ได้เรียนรู้แล้วว่าความรักนั้น พระเจ้าเป็นความรักนะคะเพราะรักพระเจ้าจึงประทานพระบุตรนะคะให้เป็นทางรอดสำหรับชีวิตเราความปลาบปลื้มใจนะความปลาบปลื้มใจนั้นนะคะ ก็เป็นความสุขอย่างเหลือล้นนะคะไม่เหมือนโลกให้แต่เป็นความสุขนิรันดร์ที่พระเจ้านะคะใส่เข้ามาในชีวิตของเรา สันติสุขนะคะเราก็จะเห็นว่าสงครามเป็นของพระเจ้านะคะจะเกิดสิ่งใดขึ้นนะคะกระวนกระวายแค่ไหนพระเจ้าทรงจัดการแทนเราเกินกว่าที่เราจะเข้าใจนะคะเราอยู่ในการครอบครองขององค์ผู้สูงสุดความอดกลั้นใจก็ทำให้เรา อยู่ในศีลธรรมใน ในธรรมนะคะ ด้วยความอดทนนะคะ แล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างชอบธรรมแล้วก็ความเมตตาปราณีก็คือ เมตตาต่อผู้ เป็นคนที่ พร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจสงสารนะคะความดี ความดีความประเสริฐนะคะ ในมีในองค์พระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวนะคะและพระองค์ทรงสร้างเราให้เป็นฝีพระหัตถ์เพื่อประกอบการดีใช่ไหมคะความสัตย์ซื่อพระลักษณะของพระเจ้าที่ทรงให้และสำแดงกับอาณาจักรของพระเจ้า แม้มนุษย์ไม่สัตย์ซื่อแต่พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อและพระเจ้าทรงใส่ความสัตย์ซื่อของพระเจ้านี้นะกับชีวิตของผู้เชื่อแล้วเพื่อให้เรามีเสรีภาพที่จะ ดำเนิน ชีวิตอย่างสัตย์ซื่ออย่างที่พระเจ้าทรงเป็นความสุภาพอ่อนน้อมก็ลักษณะของพระคริสต์ที่ทำให้เราได้เรียนรู้เปิดใจกับพระองค์นะและผลของเราก็คือได้แบกแอกที่พอเหมาะเบาแรงเราไม่ต้องหนักไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยนะคะอย่างอาดัมที่ต้องหากินด้วยเหงื่ออาบหน้าการรู้จักบังคับตนเอง ก็คือป้องกันตัวเองไม่ ทำผิดทำบาปนะคะและยังมีคุณสมบัติอันชอบธรรมของพระคริสต์อื่นๆอีกนะคะนี่คือทุกด้านแห่งพระลักษณะของอาณาจักรแห่งพระเจ้าเป็นความเที่ยงแท้ของอาณาจักรของพระเจ้าลักษณะ พิเศษของพระคริสต์นี้ไม่มีธรรมบัญญัติห้ามไว้ก็หมายถึง ชีวิตพระคริสต์ถูกต้องตามธรรมบัญญัติทุกประการนี่เป็นตามพระประสงค์และเป้าหมายของพระเจ้าผู้เชื่อที่ดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณก็จะมี ลักษณะพิเศษของพระคริสต์ซึ่งเป็นคุณสมบัติของแผ่นดินของพระเจ้านะคะรับการตักเตือนนะคะพี่น้องเพื่อเราจะได้ใช้ชีวิตที่มีเสรีภาพอย่างถูกต้องตามพระประสงค์ของพระเจ้านะคะ แอล หนึ่งข้อหนึ่งก็คือ การตามงานของเนื้อหนังนั้นไร้ประโยชน์สำหรับชีวิตของเราชีวิตใหม่ของเรานะคะนำเรา ให้ตกต่ำนะคะแล้วก็ให้กลับไปทำบาปทำผิดทำไม่ถูกต้องอีก ผลร้ายคือ ไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้าและเอาหนึ่งข้อที่สองก็คือ ตามงานของพระวิญญาณนะคะดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณชีวิตเกิดผลเป็นเหมือนพระคริสต์ครอบครองร่วมในแผ่นดินของพระเจ้านะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะอาเมน
อาเมน ขอบพระคุณพระเจ้านะคะ วันนี้สำหรับการตักเตือนโดยพระวจนะคำของพระเจ้านะคะ เมื่อเราดำเนินชีวิตตามเนื้อหนัง ก็คือไร้ประโยชน์ไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้า เมื่อเราดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณชีวิตก็เกิดผลนะคะ ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับการแบ่งปันเฝ้าเดี่ยวโดยพี่พิมพ์นะคะ เราจะเห็นได้ว่าพระเจ้าทรงเตือนเรา ในเรื่องของการประพฤตินะคะ มันจะสืบเนื่องมาจากการเฝ้าเดี่ยวตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ตั้งแต่ข้อ สิบเก้า มาแล้วนะคะ เชื่อมโยงมาถึงข้อ ยี่สิบเอ็ด ในวันนี้ เราขอบคุณพระเจ้า ก่อนที่จะมอบเวลาให้ผู้รับใช้พระเจ้านะคะ ในการอธิษฐาน อังก็อยากจะย้ำเตือนในผลของพระวิญญาณ ผ่านบทเพลงนี้นะคะ เป็นบทเพลงที่จะ ท่องจำได้ง่าย ทำให้เราท่องจำได้ง่ายนะคะ คือเพลงผลของพระวิญญาณ พี่น้องดูตามข้อ ยี่สิบสอง ไปได้เลยนะคะ ถ้ามีเฝ้าเดี่ยวอยู่ในมือนะคะ ร้องตาม พระวจนะคำได้เลย ฝ่ายผลของพระวิญญาณนั่นคือความรัก ความปลาบปลื้มใจ สันติสุข ความอดกลั้นใจ ความปราณี ความดี ความสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนน้อม การรู้จัก บังคับตน กาลาเทียบทที่ห้า ข้อ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม ฝ่ายผลของพระวิญญาณนั่นคือความรัก ความปลาบปลื้มใจ สันติสุข ความอดกลั้นใจ ความปราณี ความดี ความสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนน้อม การรู้จัก บังคับตน กาลาเทียบทที่ห้า ข้อ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม กาลาเทียบทที่ห้า ข้อ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม เอเมน ขอบคุณพระเจ้าเราเชื่อว่า วันนี้เวลานี้และสืบสืบไปชีวิตเราคือชีวิตที่เกิดผลตามพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ ทั้งเก้าประการค่ะ ช่วงเวลาสุดท้ายขอมอบเวลาให้กับท่านอาจารย์สวัยนะคะ ในการนำเราขอบพระคุณสำหรับเฝ้าเดี่ยว ขอบพระคุณสำหรับอธิษฐานปลุกรุ่งอรุณในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณพระเจ้านะครับวันนี้พระเจ้าทรงนำเราที่อยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าร่วมกัน พี่น้อง เราได้มีโอกาสนมัสการสรรเสริญพระเจ้า เราได้มีโอกาสร่วมใจกันอธิษฐานและเราได้ฟังถ้อยคำที่พระเจ้าทรงสอนนะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเราในการดำเนินตามที่พระเจ้าทรงพูดกับเราและพระองค์ทรงเตือนเราเตือนแล้วเตือนอีกเตือนทุกวันนะครับเราจำเป็นต้องรับการเตือนทุกวันพี่น้องเราขอบคุณพระเจ้าร่วมกันนะครับเพื่อจะปฏิเสธงานการงานของเนื้อหนังเพราะไม่มีประโยชน์นะครับแต่ให้ชีวิตของเราดำเนินโดยผลของพระวิญญาณซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงประทานกับเรานะครับให้เราผลของพระวิญญาณนี้ไม่ใช่เราพยายามทำนะครับแต่เป็นผลจากการที่เราใช้เวลากับพระเจ้าและให้พระคำนั้นเข้ามาสู่ชีวิตของเราเรามัน สำแดงออกมาเป็นธรรมชาตินะครับให้เราสงบใจร่วมกัน พระเจ้าบิดาขอบคุณพระองค์บัดนี้พระเจ้าทรงนำเราทั้งหลายมาอยู่เฉพาะพระของพระองค์ด้วยความเต็มใจด้วยความชื่นชมยินดีด้วยหัวใจที่เร่าร้อนที่แสวงหาพระพักตร์ของพระองค์เพราะเรารู้ว่าไม่มีอะไรที่ยากสำหรับพระองค์เราเข้ามาเพื่อรับการเปลี่ยนแปลงพระองค์เจ้าค่ะและบัดนี้ขอผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่ประทานแก่เราทั้งหลายนั้นบังเกิดขึ้นและเป็นจริงในชีวิตของเราคือความรักความปลาบปลื้มใจสันติสุขพระองค์เจ้าค่ะ ความอดกลั้นใจความปราณีความดีความสัตย์ซื่อความสุภาพอ่อนน้อมพระเจ้าและการรู้จักบังคับตนเองสิ่งเหล่านี้จะเป็นธรรมชาติในชีวิตของเราเพราะพระเยซูคริสต์ประทับอยู่ในเราพระลักษณะเหล่านี้เป็นของพระองค์และแต่เราจะเป็นเหมือนพระองค์พระเจ้าเพื่อเราจะรับในสิ่งที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเรานั้นนั่นก็คือเมื่อเราทูลขอสิ่งใดจากพระองค์พระเจ้าก็จะทรงประทานแก่เรามากยิ่งกว่าที่เราขอและคิดโดยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เต็มขนาดในเราในวันนี้ขอการปกป้องรักษาคุ้มครองการดูแลและการอวยพรของพระเจ้าอยู่เหนือพี่น้องทุกคนผู้ที่เจ็บป่วยพระเจ้าจะทรงรักษาเราให้หายอย่างอัศจรรย์และเหนือธรรมชาติพระเจ้าและในการทำการทำงานนั้นพระเจ้าจะทรงอวยพรเราที่เราจะประสบความสำเร็จอย่างทะลุทะลวงพระองค์เจ้าค่ะพระเจ้าและสุขภาพของเราพระเจ้าจะทรงปกป้องเราโดยพระโลหิตของพระองค์ที่ปกอยู่เหนือเราเมื่อซาตานมันเห็นโรคภัยโรคระบาดทั้งหลายมันจะวิ่งหนีไปมันไม่สามารถแตะต้องเราได้เพราะพระองค์สถิตกับเราในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้าอวยพรครับ
อาเม น
อาเมน
อาเม
พระเจ้าทรง
อาเมนเจ้าพร
น
สถิตอยู่กับเรานะคะค่ะ
ค่ะ
ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ
เจ้าอวยพรค่ะอาเมน เจ้าอวยพรค่ะอาเมน
เจ้า ค่ะ ทุกคนค่ะ
อาเมน